มื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของอาดลเลขใบไม้นะคะ งวดสองงวดแล้วนะคะ ขึ้นอยู่ใบไม้ห้าศูนย์ก็มาเต็มๆนะคะ งวดที่ผ่านมานี่แปดหกเอ่อหกแปดนะคะหกแปดออกหกสามนะคะ งวดนี้ขึ้นอยู่ใบไม้อีกแล้วนะคะ เป็นเลขสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
แต่เป็นหม้อก็บอกสามต้น
ค่ะ ขายดีบ่หมู่บ้านคะหมู่บ้านขายดีบ่
โอเค ใช่อยู่เออขายดี
คือบ่เลข
เลขบ่ถือ
ขึ้นอยู่ใบไม้หกแปดบ่
มาออกเลขลาว
คือบ่เห็นเป็นบ่แม่นเห็นเป็นหกสามบ่
นี่
แปดกับสามตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเนาะฟังเนาะคิดว่าอยู่ก็เลยบ่ฟัง
อืม ขึ้นอยู่ใบไม้หกแปดนึกว่าอาดลตาฟางเห็นเลขผิดเด้นี่เพิ่นให้หกสามเห็นเป็นหกแปดบ่นึกว่า
เที่ย ตา แม่นเออ ลองเบิ่งเป็นหกแปด
แต่มันไปออกลาวได้หกแปด
แม่นออกลาว <laughs> เด็กน้อยฮ้องกากๆอยู่โอ้ยเลขออกแล้วว่าซั่นหกแปด
ว่า อืม
โอ้ย
นึกว่าเพิ่นต้องเบิ่งเลขผิดเพราะว่ามันบ่แม่นเลขฝันแม่นเนาะเลขขึ้นอยู่ใบไม้
เนาะ แม่น มันขึ้นอยู่ใบไม้
งวดนั้นห้าศูนย์งวดที่ผ่านมาหกแปดออกหกสาม
เต็มเต็ม อืม
งวดนี้ขึ้นไป
อันนี้ขึ้นเก้าหนึ่ง
ฮะ
เก้าหนึ่ง
เอาเก้าหนึ่งขึ้นขึ้นแต่มื้อใดอ่ะ
อืม สองมื้อละ
สองมื้อแล้ว
อืม
อยู่อยู่บริเวณเก่าแม่นบ่
อืม อืมอยู่ดงคือเก่านั่นแหละ
อืม อาเขา
ทางผ่านทางมา
ทางมา
เออทางมาดง
ไว้
อืม
บ่ต้องฝันยากตัวนี้เลขนี่เนาะคันคันฝันแหน่คำนวณแหน่เป็นเลขหลายโตแม่นบ่ต้องไปส่องเบิ่งอยู่ใบไม้นี่จั่งได้หางเดียว
ไปส่องเบิ่ง ไปส่องเบิ่ง ไปส่องเบิ่งเออแม่นอันนั่นล่ะมันเป็นมันเป็นมันมันมันเป็นเก้าสิบเอ็ดน่ะอืมมันเป็นสิว่าเก้าสิบเอ็ดมันเป็นเก้าสิบเอ็ดนั่นแหละสิว่าจั่งใดคันบ่จะเป็นเก้าสิบเจ็ดนำคือว่าหกสามหกแปดแม่นบ่เนาะมัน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 เออ
อืม ให้หกแปดออกหกสามแต่ว่างวดนี้เบิ่งเป็นเก้าหนึ่ง
อืมเก้ากับหกบ่
เดี๋ยว
นั่นล่ะแต่ว่าโตเราเบิ่งเราสิเบิ่งเป็น
ตัวท้ายมันเป็นหนึ่งแท้ติบ่มันเจ็ดบ่
ยังว่าแต่ว่าเราเบิ่งนี่มันเป็นเลขเป็นเลขเก้าเราหันหน้ามาเบิ่งมันแม่นบ่หันหน้าใส่เบิ่งใบตองเราหันหน้าเบิ่งจั่งซี้เราหันหน้าใส่ทางนี้มันเป็นเก้าสิบเอ็ดแม่นบ่แต่เราไปเบิ่งทางนั้นล่ะแต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่งนี่เราสิเบิ่งทางนี้เราย่างเคยย่างไปทางนี้เราก็เบิ่งทางนี้เลยเบิ่งทางที่เราเคยไปนี่เราเห็นห้าศูนย์กับหกแปดนั่นแหละแต่ที่เราเบิ่งเป็นมันเป็นเก้าหนึ่ง
อืม อืมเป็นเก้าหนึ่ง
เออ มันเป็นเลขเก้าหนึ่งอืม
คันเฮาหมุนไปทางพุ้นมันก็สิเป็นหนึ่งหกจั่งซี้บ่อ๋อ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 
เออ เออความหมายจะแบบนั้นจั่งซี้นะ
ตั้งงวดห้าศูนย์ก็เห็นเป็นห้าศูนย์
เห็น
งวดที่ผ่านมาเห็นเป็นเป็นหกแปดมันออกหกสาม
ออกหกสาม เสียดายเลยเนาะ
งวดนี้เห็นเป็นเก้าหนึ่งพี่น้อง
ดีใจคักหลายว่าแม่นมันออกหก
มันออกหกสาม
เออมันออกหกสามหกว่าติ
เลขใบไม้บ่หลายโตเด้อค่ะเลขขึ้นอยู่ใบไม้อยู่ในอยู่ในดงนี่นะคะนะคะดงป่าเนี่ยอ่าเราจะทางผ่านจะมาขายของเราจะแวะจะแวะเบิ่ง
เออ เออ อืมทางผ่านมาตลอด แม่น
มันสิขึ้นเที่ยเดียวก็จบแม่นบ่
แม่น
บ่ได้ขึ้นบ่อยๆ
อืม บ่ เบิ่งแล้วก็หนี ก็มา ก็บ่ได้ไป
อืม
บ่ได้อันนั้นอีก นอกจากเราสิไปเบิ่งเห็ดแหม เราไปจอบเห็ด
บ่หนูเห็นอาเว้ามื้อนั้นเว้าบ่เว้าแรงเว้าค่อยๆว่ามันมีคนอยู่บ้านหนึ่งที่ว่าไปเก็บเห็ดไปพ้อเลขอยู่ใบไม้
อืมแม่น
แล้วเพิ่นซื้อถูกแล้วแม่เพิ่นตายน่ะ <chuckles> อาเลยบ่อยากเว้า <chuckles>
แม่น บ่อยากเว้าอีหลี บ่อยาก บ่อยากอันนั้นเลย บ่อยากอันนั้น มันเป็นทุกขลาภแหม
อืม
เราเลยย้านแหม
อ๋อเป็นทุกขลาภเลยย้าน
อืม แม่นพ้อเลย
มันอาจจะเป็นบางคนอาจจะไม่เป็นทุกคน
เออ แม่น แม่นค่ะ แม่น
อืม
น้องล่ะเนาะ น้อง น้องอ้ายกันนี่ล่ะ ก็เลยคิดหลาย ซุมหมู่นี้คันไปเห็นอยู่นี่ก็สิบ่ค่อยเว้ากันเดะ สิบ่ค่อยบอกกัน ก็สิซื้อกันเลย ผู้ใดพ้อน่ะ บ่เว้ากันน้อยน้อย
อ๋อ
ความหมายน่ะเออ
อ๋อเว้าน้อยๆบอกน้อยๆ
เออ เพราะว่าเออ ไปเบิ่ง เบิ่งมันขึ้นตัวนี้ ก็เลยแล้วเลย
อืม
เออ
ขึ้นได้สองมื้อแล้วเก้าหนึ่ง
อืม ก่อนมื้อเลข ก่อนมื้อ เออ เห็ดออกพอดีเนาะ เออ ไปส่องเห็ด
จ้า
ไปส่องเห็ด เออไปส่องเห็ด
เห็ดเพิ่นว่าเห็ดออกสองมื้อแล้ว
อืม แม่น
เห็ดเพกเห็ดรวมออกได้สองมื้อแล้ว
เห็ดสะลองลอง เห็ดผึ้งเทียน เออเห็ดผึ้งข้าวออก
อืม จ้า
อืม
แต่ว่าหม้องเลขขึ้นนี่ขึ้นอยู่บริเวณเก่า
แม่น หม้องเก่า
หกหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
ขึ้นเก้าหนึ่งคันแม่นกันก็กันหกหนึ่งใครตัวมันบ่แม่นใครตัวมันบ่แม่นเก้ามันบ่แม่นเห็นเป็นเก้าหนึ่งบ่แม่นมันออกเก้าเจ็ดล่ะ
มันขึ้นเออเออหันหน้าใส่นั่น เออ <laughs>
เพราะว่างวดว่าหันเห็นเป็นหกแปดมันออกหกสามไหมพี่น้อง
เออ เออ
งวดก่อนเพิ่นเห็นห้าศูนย์ออกห้าศูนย์งวดที่ผ่านมานี่เป็นปริศนาค่ะ
เต็มๆเลยเออ อืม
มันนำบักหลายติหกแปดออกหกสาม
อืม
งวดนี้ขึ้นเก้าหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งกับเจ็ดมันเป็นเลขคล้ายๆกันอาจจะเป็นเก้าหนึ่งหรือหกหนึ่งหรือเก้าเจ็ดนะคะ
ลองเบิ่งให้มันนำกันเออให้มันมาน
กันกลับหัวกันเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดนะคะ
อืมให้มันมาน
หมู่บ้านนี่เสาร์อาทิตย์คนก็สิหลายอยู่นะนะแต่วันธรรมดาคนบ่หลาย
แม่น คนหลาย แม่น
นอนได้แม่นบ่จั่งซี้
<laughs> แม่นๆนอนได้
คนบ่หลายนี่ขายไปขายมานอนได้เด้อพี่น้อง
นอนได้เออ
นะคะ
นั่งไปนั่งมาก็หลับเท่านั้นแหละ
ว้ายคันเป็นนนทิยาคนบ่หลายบ่นอนได้แล้ว
<laughs> แม่น
เว้าให้เพิ่นบ่ซีเรียสซื่อๆบ่มีผู้ใดกล้านอนดอกพี่น้องขายของ
แม่น บ่ บ่ซีเรียสจักเม็ด <laughs> แต่ว่าพออันนั้นงกหัวลงนอนก็นอนเลยแหล้ว
อืม
แต่ว่าหั้นมาออก อั่น อันนี้อีกเนาะ มาออกเลขลาวเนาะหกแปดมาออกคักคักเลย
ไม่ออกเลขลาวหกแปด
เออ
ให้เลขไทยแล้วมาออกเลขลาวหกแปดก็บ่แน่
อืม ให้เลขไทยมาออกเลขลาว หกแปด หกแปดห้าศูนย์ แม่น
แม่นมันออกศูนย์ห้าหกแปด
เออ เออ ศูนย์ ห้าหกแปดแหมเอ้ย
ศูนย์ห้าหกแปดวันวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ออกศูนย์ห้าหกแปด
อืม ที่จริงเลขมันออกกัน มันออกแปดหกห้าแม่นบ่
จ้าแปดหกห้า
เออ มันเอาห้าแคทแลตมาใส่ทางหลังอะนะมันก็เลยว่าเป็นแปดหกหกแปด <laughs> เนาะ
แมนมันออกแปดหกห้า
แม่นบ่เจ้าว่า เออมันออกแปดหกข่อยละข่อยละตึงละข่อยว่ามันเป็นแปดหกมันมา
คันมันหาหกแปดของอากับเขาแล้วเนาะหางเดียว
เข้าแล้วเออแม่น
มันออกข้างหน้า
อืมมาออกข้างหน้า
ออกข้างหน้า
มาเลขห้ามาอยู่ทางหลัง
ออกข้างหน้าแล้วข้างล่างมันมาออกหกสามมันมาเป็นหกแปด
เออ เออ ข้างล่างเพิ่นมาออกหกสาม
เรามาออกเลขเล่าหกแปด
หกแปดศูนย์ห้าหกแปด
เลขใหญ่น่ะออกแปดหกห้าแล้วเลขเล่ายังมาออกห้าหกแปด
แม่นแม่นเออ
จำได้บ่งวดนั้นเลขเล่าออกห้าสองแปดเลขไทยมาออกแปดห้าสอง
เออ
มันเป็นอย่างคือเหตุจังซั่นเลขใหญ่กับเลขไทยกับเลขเล่าเอามาออกนำกันพี่น้อง เอฟซีพิจารณาเด้อค่ะ
เป็นเลขมันแบบนี้ล่ะ ค่าน้ำตาลทั้งหมด
งวดนี้อาดลไปเบิ้งเลขใบไม้นะคะเลขใบไม้หางเดียวคือเก่านะคะเป็นเก้าหนึ่งนะคะอาการอาจจะกันเก้าเจ็ดหรือกันหกหนึ่งนะคะกันกลับหัวนะคะเพื่อเพิ่นเบิ้งผิดนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าเป็นหกแปดมันออกหกสามนะคะนะคะงวดถัดไปนะคะห้าศูนย์มาตรงๆนะคะนนทิยาบ่ได้สัมภาษณ์งวดที่ผ่านมามาตามเลขใบไม้น่าตามนะคะน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นเลขหางเดียวนะคะแต่ละงวดจะขึ้นอยู่ใบไม้พุ่มเพิ่นให้นะคะพุ่มให้บริเวณเก่าอ่าแล้วไปเก็บเห็ดนะคะจะอยู่สถานที่เก่าบริเวณเก่าพุ่มเก่านะคะเก้าหนึ่งหางเดียวขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะอาจจะเป็นเก้าหนึ่งโตกันอาจจะเป็นหกหนึ่งหรือเก้าเจ็ดนะคะ
ห้าสิบบาทจ้าแม่ หนังวัวค่ะถุงละครึ่งโล
ถ้าลูกถ้าลูกค้ามากก็สิบอกเลขใบไม้ตัวนี้บอกบอกเก้าหนึ่งนี่บอก
เนี่ย
แม่เลขอาบ่หลายตัวเนาะตัวเดียวหางเดียว
แม่น อืม ส่ำนี้ล่ะบอกสักบอกเออ
นะคะผู้ใดอยากมาอุดหนุนอาดลก็คือเก่าเด้อค่ะอยู่ตลาดกลางดงตลาดดงระแนงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
งวดห้าศูนย์ก็บอกห้าศูนย์ซื่อๆเนาะงวดห้าศูนย์ก็บอกเพิ่นซื้อแต่ห้าศูนย์ก็งวดหกแปดก็บอกเพิ่นซื้อแต่หกแปดเพิ่นมาหาเพิ่นก็ว่าขอจักโตแหน่ก็ให้เพิ่นหกแปด
ค่ะ มันออกหกสาม
มันออกหกสามหกแปดห้าว่าซั่น
แม่น
ห่ามเอ้ยมันสิว่าหกแปดเลยเห็นแปดหกให้กับเจ้าเนี่ยก็บอกก็ได้ว่า
มันออกแปดแปดหกห้า
อืมแปดหกห้า
ถ้ามันออกห้าหกแปดกับแม่นแล้วเนาะมาอยู่ข้างหลัง
อืม
อาซื้อไว้แล้วบ่นี่เก้าหนึ่งซื้อไว้แล้วบ่
นะ
บ่ทันซื้อให้อาผู้ชายซื้อ
นี่จะบอกอืมจะบอกคนซื้อ
ให้พ่อบ้านซื้อ
แม่น
อาจะบ่ซื้อเพิ่นว่าซื้อแล้วมันบ่ออกต้องให้อาผู้ชายซื้อ
บ่ซื้อ อืมอีหลีแม่นเว้าตรงๆจั่งซั้นแหละเพราะว่าบ่ซื้อ
เคยซื้อยามใดมันบ่ออก
แม่นคันเลข
ให้พ่อบ้านซื้อ
งวด งวดห้าศูนย์นี่คันเลาอันนั้นนั่นสิได้นำเลาเดะ
จ้า
เลาคันบอกไปซื้อเลาก็สิซื้อเลยแหม
อืม
อืมคันเพราะว่าเจ้าของนี่มาบอกลอตเตอรี่อยู่นี่แล้วให้หาให้เขาหามาให้ให้ได้แต่ศูนย์ห้าเขาหาห้าศูนย์ให้บ่ได้ก็เลยบ่ได้เลย
อื ม จ้า อ้าวขอบคุณอาดลหลายๆที่แบ่งปันนะคะเลขใบไม้หางเดียวนะคะ
จ้า อาซิมได้เด้อล่ะ
เอฟ ซีโชคดีกับแนวทางของอาดลนะคะเก้าหนึ่งหางเดียวนะคะ
หางวัวจักหน่อยแก้วค่ะ
อาจจะกันเก้าเจ็ดหรือหกหนึ่งนะคะ กันกลับหัวก็คือหกหนึ่งกันเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดก็คือเก้าเจ็ดนะคะ